ขอกราบนิมนต์พระมหากิติภูมิสุรปัญโย เลขานุการรองเจ้าคณะอำเภอสูงเนินวัดมะเกลือใหม่และพระมหาอภินันท์เมธีวังโส ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดญาณโสภิตวนารามเลขานุการเจ้าคณะตำบลสูงเนินเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุลในชุดแรกขอกราบนิมนต์เจ้าค่ะ
จาวัตสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปาทิตวานิโรธันติเตสังวูปสโมสุโข
ชุดที่สองขอกราบเรียนเชิญนางสาวสุชิราไร่สูงเนินผู้อำนวยการกลุ่มตรวจสอบสืบสวนสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินและท่านสิบเอกสงบโสภาปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลบิงอำเภอโนนสูงทั้งสองท่านได้ให้เกียรติทอดผ้าบังสุกุลขอกราบเรียนเชิญค่ะ ขอกราบนิมนต์พระพนงศักดิ์ประพันปโร ด็อกเตอร์ วัดบ้านซาดอำเภอโนนไทยและพระธีรยุทธมารชิโน เลขานุการเจ้าคณะตำบลมะเกลือใหม่วัดญาณโสภิตวนารามพิจารณาผ้าบังสุกุลขอกราบนิมนต์เจ้าค่ะ
วัฏสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปัชชิตวานิรุชันติเตสังอุปสโมสุโข
ชุดที่ 3 ขอกราบเรียนเชิญนายสุนทรเมงไทยสงฆ์นายกพุทธสมาคมอำเภอสูงเนินและพันจ่าเอกบัลลังก์หมอกระโทกปลัดอำเภอปักธงชัยได้ให้เกียรติขึ้นทอดผ้าบังสุกุลค่ะ สำหรับ โยมที่จะมากราบไหว้พระคุณเจ้านะคะให้ไหว้ท่าน ระดับหนึ่งครั้งเดียวก็พอค่ะ ขอกราบนิมนต์พระปลัดบรรจงมหานาโค เลขานุการเจ้าคณะอำเภอปักธงชัยวัดใหญ่สุขังและพระใบดีกาสมโพธิกิจจโรเจ้าอาวาสวัดตะคลองแล้งพิจารณาผ้าบังสุกุลขอกราบนิมนต์เจ้าค่ะ
ผมไม่เอาตลับ และไม่เอาตลับ มือเดียวไม่เอาตลับ อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโนอุปาทิตวานิโรธันติเตสังอุปัสโมสุโข
ชุดต่อไปขอกราบเรียนเชิญพันโทชาตรีไร่สูงเนินข้าราชการบำนาญอดีตสัตดีอำเภอเมืองนครราชสีมาและนางรุ่งนภาบัตรสูงเนินข้าราชการบำนาญกระทรวงศึกษาธิการอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบึงพญาปราบได้ให้เกียรติทอดผ้าบังสุกุลขอกราบเรียนเชิญทั้งสองท่านค่ะ ขอกราบนิมนต์ท่านพระครูโสพลรัตนปัญญารักษาการเจ้าคณะตำบลบุ่งขี้เหล็กวัดบ้านดอนและพระครูสิริพัฒนพิธานเจ้าอาวาสวัดกุดเวียนพิจารณาผ้าบังสุกุลขอกราบนิมนต์เจ้าค่ะ
สังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปปัชชวานิโรชันติเตสังโวปัสโมสุโข
ท่านผู้มีเกียรติชุดต่อไป กราบเรียนเชิญนายสมบัติกาญจนวัฒนาอดีตประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมาและนายสิทธินันท์ภูลายศรีรองประธานสภาเทศบาลตำบลสูงเนินทั้งสองท่านได้ให้เกียรติทอดผ้าบังสุกุลขอกราบเรียนเชิญค่ะ ขอกราบนิมนต์พระครูอัครธรรมชัยเลขานุการเจ้าคณะอำเภอสูงเนินวัดหนองไม้ตายและท่านพระครูอรัญธรรมธานีเจ้าอาวาสวัดป่าโกรกสะเดาเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุลขอกราบนิมนต์เจ้าค่ะ ท่านผู้มีเกียรติชุดต่อไปขอกราบเรียนเชิญนายมงคลบักสูงเนินนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบุ่งขี้เหล็กและนายสุชาติยาวิสิทธิ์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลโคราชขอกราบเรียนเชิญทั้งสองท่านค่ะ ขอกราบนิมนต์พระมหาวิรัตธรรมกาโมเจ้าคณะตำบลมะเกลือเก่าเขต2วัดเขาซาดและเจ้าอธิการมงคลวรญาโนเจ้าคณะตำบลโคราชวัดโบสถ์ขอกราบนิมนต์เจ้าค่ะ ชุดต่อไปขอกราบเรียนเชิญนายเสนีโปรยกลางผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโคกมะกอกและนายทัศนะวงศ์รัตนดิลกผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเมืองเก่าได้ให้เกียรติทอดผ้าบังสุกุลขอกราบเรียนเชิญทั้งสองท่านค่ะ ขอกราบนิมนต์พระ ปลัดสุประภัชชาคโรเจ้าคณะตำบลมะเกลือใหม่วัดมะเกลือใหม่และท่านพระครูประยุทธ์วรยานรักษาการเจ้าคณะตำบลเสมาเขต1วัดเหมือดแอเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุลขอกราบนิมนต์เจ้าค่ะ ชุดต่อไปขอกราบเรียนเชิญนางสศิธร จ่าพิมานผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลประชารัฐสามัคคีและนายพรพัฒน์เพื่อทิติพรผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกมะกอกกรป.กลางอุปถัมภ์ทั้งสองท่านได้ให้เกียรติทอดผ้าบังสุกุลขอกราบเรียนเชิญค่ะ ขอกราบนิมนต์ท่านพระครูโสภิตญาณประยุทธ์เจ้าคณะตำบลสูงเนินวัดญาณโสภิตวนารามและท่านพระครูโสพลวรธรรมเจ้าอาวาสวัดกุจิก เป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุลขอกราบนิมนต์เจ้าค่ะ ท่านผู้มีเกียรติชุดต่อไป ขอกราบเรียนเชิญนายวรพงษ์แสนเมืองข้าราชการบำนาญอดีตรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 4และดร.ภัทรพลบัญชาจารุรัตน์นายกเทศมนตรีตำบลกุดจิกทั้งสองท่านได้เกียรติขึ้นทอดผ้าบังสุกุลขอกราบเรียนเชิญค่ะ ขอกราบนิมนต์พระครูอุดมบุญเขตเจ้าคณะตำบลนากลางเจ้าอาวาสวัดนาใหญ่และท่านพระครูสิทธิธรรมคุณากรเจ้าคณะตำบลกุดจิกวัดกุดตระเข็งเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุลขอกราบนิมนต์เจ้าค่ะ ท่านผู้มีเกียรติชุดต่อไป กราบเรียนเชิญนายกิติพงษ์ พงศ์สุรเวชนายกเทศมนตรีตำบลโพกลางและนายณัฐการสุวรรณนายกเทศมนตรีตำบลสูงเนินทั้งสองท่านได้เก็บทอดผ้าบังสุกุลขอกราบเรียนเชิญค่ะ ขอกราบนิมนต์ท่านพระครูปัญญาวัฒนกิจรองเจ้าคณะอำเภอสูงเนินวัดมะเกลือใหม่ และท่านพระครูมงคลประสิทธิ์เจ้าคณะตำบลหนองตะไก้วัดหนองตะไก้ เป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุลขอกราบนิมนต์เจ้าค่ะ ค่ะชุดต่อไปขอกราบเรียนเชิญนายรักชาติกิริวัฒนศักดิ์ประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมาประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอสูงเนินและท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.เกียรติศักดิ์บักสูงเนินผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายพัฒนานักศึกษาและศิษย์เก่าสัมพันธ์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีได้เกียรติทอดผ้าบังสุกุลขอกราบเรียนเชิญทั้งสองท่านค่ะ ขอกราบนิมนต์พระเมธีสุตตาภรณ์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ เจ้าคณะอำเภอปากช่องวัดคีรีวันและท่านพระครูสิริภัทรประยุทธ์รองเจ้าคณะอำเภอสูงเนินวัดสว่างบูรพารามเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุลขอกราบนิมนต์เจ้าค่ะ หากท่านรองประธานในพิธีท่านแรกนะคะท่านไปปฏิบัติราชการแล้วยังไม่สามารถเดินทางมาถึงได้คือท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่ดิฉันขออนุญาตกราบเรียนเชิญ นายมงคลบัตรสูงเนิน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบุ่งขี้เหล็ก ได้ทอดผ้าบังสุกุลอีกครั้งหนึ่งค่ะ ขอกราบนิมนต์พระครูถาวรกิจจารักษ์ด็อกเตอร์เจ้าคณะอำเภอสูงเนินวัดใหญ่สูงเนินเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุลเจ้าค่ะ ลำดับต่อไปดิฉันขอกราบเรียนเชิญนายไพฑูรย์มหาชื่นใจ นายอำเภอสูงเนินท่านรองประธานในพิธีได้ทอดผ้าบังสุกุลขอกราบเรียนเชิญท่านค่ะ ขอกราบนิมนต์พระเดชพระคุณพระครูศรีปริยัติวิสุทธิ์ด็อกเตอร์รองเจ้าคณะจังหวัดนครราชสีมาวัดด่านในอำเภอด่านขุนทดเป็นองค์พิจารณาผ้าไตรบังสุกุลขอกราบนิมนต์เจ้าค่ะ
อนิจจาวัตสังขาราอุปาทวยธัมมิโนอุปัชชิตวานิรุชฌันติ เตสังโวปะสโม
ขอกราบขอบพระคุณพระคุณเจ้าผู้ทรงสมณศักดิ์ทุกรูปกราบขอบพระคุณท่านนายอำเภอสูงเนินและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่เป็นตัวแทนทุกท่านได้ขึ้นทอดผ้าไตรบังสุกุลนะคะในลำดับต่อไปเจ้าหน้าที่กองพิธีการศพที่ได้รับพระราชทานสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนครราชสีมาจะได้ซักซ้อมพิธีการและ เตรียมการเข้าสู่พิธีพระราชทาน